ไปดูนิดนึงสำหรับการฉีดวัคซีน
ครับ
นะฮะ booster dose
พรุ่งนี้
ใช่ฮะพรุ่งนี้วันที่เจ็ดตุลาคมนะครับก็จะเปิดให้จองคิวผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ครับ เก้าโมงเช้าป่ะ
เก้าโมงเช้าเลย
ครับ
นะครับก็จากศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะครับแจ้งสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีน SINOVAC ครบเข็ม
ฮะ อืม
นะครับก่อนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
จากศูนย์ฉีดหรือโรงพยาบาลอื่นๆทุกแห่งเลยนะฮะ
อ่า
แล้วก็ต้องการรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะฮะเข็มที่สามก็คือ วัคซีน AstraZeneca
ฮะ
ครับก็ลงทะเบียนได้พรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะฮะทั้ง AIS นะฮะ True นะฮะแล้ว Dtac แล้วก็
ครับ
NT
ฮะ
นะครับแล้วเขาก็จะเริ่มฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยตั้งแต่วันที่เก้าถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ครับ ฮะ
ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ
อืม
ทุกวันเลยนะครับเข้าฉีดที่ประตูสอง สาม สี่นะฮะ
ไม่ว่าคุณจะเคยฉีดที่อื่นมาก่อนนะที่ไหนก็ได้
อืม
แต่ขอครบสองเข็มนะเป็นอะไรนะSINOVAC
นะฮะ
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
ครับผม